สวัสดีครับผมมาครับเจอกับเมนูครั้งแรกครับผม เอาเนื้อย่างมาผัด เนื้อย่างผัดแห้งครับผม เอาที่มันๆลงก่อนครับน้ำมันที่ออกมาจาก หนังหมู เจียวน้ำมันก่อน เบิ่งเอาครับถ้ามันตั้งอยู่เทิงกระทะเนื้อย่างน้ำมันไหลขนาดไหน ไหมตัวนี้ ได้ไหมมันจะออกมาไปก่อนนะ มันย่างพอดีแซ่บเลยครับนี่ อะไรที่มันเราจะลงไปก่อนครับ เจียวน้ำมันไปน้ำในตัว หอมมาก ธรรมดาพริกกระเทียมกับผัดในก่อนตัวเนื้อย่างต้องกินสดๆครับผมเลยใส่แบบ สุดท้าย พวกนี้จะเป็นแบบ ของทะเลเลยใส่สุดท้ายครับนี่เนื้อปลา เป็นปะการัง ปลาขี้ริ้ว ตีนไก่ หมึกกรอบก็มีครับผมหมึกกรอบ ใส่ก่อนนั้นจะเละ แล้วตอนนี้เขาต้องการย่างเนื้อให้มันแบบ สะใจครับ เนื้อมันแหมๆก่อนตั้งกี่แซ่บครับผม เนื้อย่างผัดแห้งเรานี่ เริ่มผัดไปเลยครับผม เป็นเนื้อหมูครับ เนื้อหมูไส้ตัน ตับหมู เริ่มแห้งแล้วครับผม เริ่มจะได้แล้ว ครับ ถ้าเขาผัดแห้งๆแบบนี้มันก็จะหอมเหมือนเนื้อย่างเหมือนเดิมครับ แซ่บมากเลยล่ะแล้วเวลากินก็กินแบบสะใจคือกินเพียเดียวเลยครับผมบ่ต้องมานั่งย่างทีละชิ้นทีละชิ้น ตักกินตักกินเลย นี่เดี๋ยวผมใส่หอมใหญ่ลงไป ทะเลลงไปครับ ใส่เลยนะครับ ทะเลนี่สุกง่ายอยู่แล้วครับผม กาดขาว วุ้นเส้น คะน้าและผักบุ้ง ผมเพิ่มซอสญี่ปุ่นครับผม ใส่ซอสญี่ปุ่นลงไป จะหอมๆครับผมซอสญี่ปุ่นเขาก็เนื้อย่างมากๆ พริกกระเทียมสดๆลงไปครับทีนึง ดูกินแบบสดๆ คลุกเลยครับผม ทีเด็ดครับผม ใส่ตอกไข่ลงไป ใส่ไข่ด้วย ปิดฝา มาครับเอาเลยครับผม สุกแน่นอนครับผมจะอบ ทั่วถึง เอากินมันเป็นสิอยู่ มันจะเป็นปลาครับ โอ้ไข่นี่ยางมาตุ่มพอดีเลย มาชิมให้เบิ่งครับผมพริกกระเทียมแบบ กับตับ จิ้มน้ำจิ้มเลย มาครับ อร่อยมาก ไปเลย เวลาเขากินชุดไทยเนี่ย ในหมอเนื้อย่าง <coughs> แซ่บเลยครับ แต่คนย่านอ้วน บ่แนะนำครับผมเพราะมัน มันหวานแล้วก็ฮ้อนลวกลิ้นดีมากครับ นะเดี๋ยวตั้งกล้องกินดีๆครับผม โอ้ลวกลิ้นดีตัวมันแซ่บ ปลาสุกพอดีเลย อีกสักคำครับผม พวกเนื้อเขาขัวผัดให้มันใหม่ก่อนครับผม ที่แซ่บมากสุดๆเลย ปลาหางคอง พอดีครับสูตรนี้ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมอันไหนผัดใหม่ออกมาก่อน มาเลยครับผมบอกเลย แซ่บมากเลยนู่น เอา คลิปสองบ่ได้ ปลาครับปลา เทียบได้บ่ ได้ครับนี่ละเวลาเขาผัดแห้งเอาเขาเลยกินเดียวเลยบ่ต้องมานั่งย่างอิหยังอีก แซ่บมากปลา กินเอากินเอาเลย อาคิริว สะใจมากครับผม บอกเลย ว่า สุกพอดี อย่ามาลวกลิ้นให้เบิ่งจักบาดก่อน จะพูดอิหยังอันนี้ แต่ที่เด็ดผมมากับพี่แหละครับผม พวกตับพวกหมึกกรอบ ทะเล ลองสุ่มน้ำจิ้มแบบนี้สูตรผม จิ้มตรงเยอะๆ อยากมาก ไม่อยากหยุดเลย เดี๋ยวหยุดตั้งกล้องแป๊บนึง หยุดบ่อยู่ครับ หยุดบ่ได้เนาะ เดี๋ยวมันตั้งกล้องแล้วมันจะบ่เห็นใกล้ๆแบบนี้ครับ แบบเยิ้มๆ สวัสดีก่อน มาครับ ฉันกินสะใจบัดนี้ แซ่บมากอีหลีครับผม คนเดียวแฮ่งสะใจครับ ติดมัน แมงกะพรุนก็มี แมงกะพรุนครับ เติมผักน้ำครับผม การเลี่ยน มาลองใส่ครับ ย่าง ตีนไก่ ของทะเลผมเฮ็ดสุกพอดีเลย แต่เนื้อเขาต้องจีให้มันไม่ไหม้ก่อนครับผม อร่อยมาก สุดๆ กระเทียม สุดยอดเลย เน้นเนื้อเยอะๆครับรอบนี้แล้วบ่ได้ใส่วุ้นเส้นหลาย แต่ก็ขาดบ่ได้ครับ บอกเลย เหนียวนุ่ม นัมเบอร์วัน จีกระทะได้แบบไม่ไหม้หอมๆพอ กินแต่รสชาติมันซึมซับน้ำซอสญี่ปุ่นเข้าไป ซอสแบบเทริยากิป่ะครับ น้องๆติดใจเลยพาไปย่างใส่ซอสอันนี้ ใส่เนื้อย่างนี่แห้งแซ่บครับผม ไข่ลวก แซ่บมาก ต้องจิ้มเอาครบรสก่อน ไข่ หอมใหญ่ใส่ลงไป สุดยอดเลยหอมใหญ่ แซ่บมากหวานกว่าอย่างอื่น ตีนไก่ครับผม เป็นเนื้อย่างสั่งตะโลน้ำตลาดคลองถมแม่ครับ มีเบิดทั้งปลาแมงกะพรุน ผมจะกุ้งกับหอย ตับกับเนื้อต้องคั่วใหม่ๆลงไปที่นี่ ไม่ต้องหยุดหายใจเลยครับ ปลาครับปลา แซ่บมาก ปิดฝาไปประมาณสัก 2-3 นาทีครับเมื่อกี้ สุกเลย สัก5 นาทีพอดี โอเคแล้วครับผม กินมาเดิมสีเงาไปครับผมแล้วบ่เหลือเนื้อย่างกินได้เรื่อยๆแต่สมัยเป็น เฮ็ดใหม่ๆกินเป็นแบบ ให้บอกกับวัยรุ่นนะครับกินข้าวแบบเก่งๆแต่ก่อน เหนือวัยรุ่นทั้งหมดครับผม ส่วนมากสิมักเฮ็ดกินเอง จะซื้อหม้อกระทะมาไว้นะครับ น้ำจิ้มนี่ก็เฮ็ดเป็นครับ เฮ็ดเองหมด ซื้อแต่เนื้อแต่ผักมาโลดครับผม เฮ็ด แซ่บมากครับผม เนื้อย่าง แล้วก็แบบนี้ทันใจครับผม ผัดแห้งๆ ตบเลย ส่วนจิ้มมา ไปครับผม สวัสดีครับ